ด้านบน อันนี้เรียกว่าขอบกระจก
ครับ
เรียกว่าขอบกระจกมุมทางด้าน
ซ้าย
บน
บนซ้าย
ซ้ายบน
ครับ
ก็จะสูงแล้วก็ลาดต่ำลงมาหาซุ้มเหมือนวัดระฆัง
ครับ เหมือนพระระฆัง
เหมือนวัดระฆัง นะครับเนี่ยจะลาดต่ำลงมาหาซุ้มเหมือนวัดระฆังนี่ก็เหมือนกันแต่ว่าองค์นี้จะขาวแล้วก็ลาดลงมา นี่ฮะเห็นไหมยกสูงแล้วก็ลาดลงมานะครับ แล้วตรงนี้ก็สำคัญอีกที่หนึ่ง
ฮะ
ตรงมุมทางด้าน ซ้ายของพระ นะมุมนี้ สำคัญยังไง ดูต้องจำนี่ให้ได้นะ จะเป็นรูปปลีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ ถ้าของที่ทำเทียมและเลียนแบบจะเป็นเส้นตรงเฉย
ครับเป็นเส้นแข็งแข็งปูนแข็งแข็ง
ๆแข็งๆไม่แท้
ครับ
นะครับ และดูโดยรอบอีกทีหนึ่ง
ครับ
ดูด้านขวาของพระ จะมนเห็นไหมครับ
ฮะ
ขอบกระจกจะมน นะทางนี้เป็นเหลี่ยมแหลมแล้วก็มีเนื้อเกิน นี่ครับเป็นมนหัวมนนะ
ครับ
มุมนี้จะมน และดูนี่ขอบขึ้นมาสูงแล้วก็ลดต่ำตรงนี้แล้วก็สูงขึ้นมา สูงตรงนี้แล้วก็ลดต่ำตรงกลางนะ
ครับ
แล้วก็สูงขึ้นมาเนี่ยมันต้องจำให้หมดอย่างนี้เลย
ครับ
วันนั้นมีอยู่องค์ ไปตัดสินพระที่หัวหิน ไม่แท้ใคร ขาวเหมือนแป้ง ไม่แท้ไม่แท้ไม่แท้ผมบอกพระองค์นี้แท้นะ
อืม
แท้นะ ไม่แท้อาจารย์ไม่แท้เชื่อผมสิแท้เดี๋ยวผมจะบอกให้ดู
อืม
ผมก็บอกให้ดู บอกดูอย่างนี้สิอย่างนี้สิโครงสร้างเขาเนี่ยแท้ แท้ยังไงนี่ เห็นไหมดูครับตรงนี้จะสูงเนินขึ้นมา
ครับ
นี่นะบริเวณนี้นะคุณเล็กนะ
ครับ
คุณเล็กดูเป็นเลยแถวนี้นะ นี่ครับแล้วมาตรงนี้เป็นแอ่งต่ำลงไปแล้วมาตรงนี้จะสูงขึ้นมา
ครับ
เห็นไหม เห็นไหม
ครับ
แล้วตรงนี้จะต่ำลงไปลาดต่ำไว้แล้วตรงนี้จะสูงขึ้นมา
ฮะ
ผมดู1 2นะ3มีหมด ผมบอกพระองค์นี้แท้